สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกา Welcome to our country home in the United States of America. เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมากเลยค่ะ หลังจากที่ฝนหายไปสัก 2-3 สัปดาห์ได้ อากาศก็แห้งแล้งเหลือเกิน อากาศร้อนอบอ้าวก่อนหน้านี้ ทำให้เช้านี้ หลังจากฝนตก กลายเป็นหมอกขาวโพลนไปทั่ว แต่บรรยากาศที่บ้านของเราก็ยังดูงดงามสดชื่นเสมอ เรามาเริ่มทำรถแวนกันต่อค่ะ อันนี้เป็นคลิปที่2ในการเอารถแวนที่เราเคยใช้ทำงาน มาปรับปรุงเป็นรถ camper เรามีรถที่เรียกว่าเป็นรถนอนแล้ว แต่คันนั้นรถเตี้ยทำให้เรามีไอเดียว่ารถคันนี้แหละมันยังใช้การดีอยู่ เรามาปรับปรุงกันดีกว่า หลังจากที่รื้อของด้านในที่เป็นของใช้ในงานเก็บจนหมดแล้ว และเราก็รื้อแผงรวมทั้งชั้นออกประกาศขายและก็ขายได้ทันที หลังจากนั้นคุณลุงก็ได้รื้อเอาพื้นออก ปรากฏว่าสภาพของพื้นที่เป็นพื้นเหล็กยังอยู่ในสภาพดีมากเลย เราก็เอาไปล้าง ตอนแรกเราก็คงคิดว่าจะเอาไปทิ้ง แต่ปรากฏว่าสภาพที่ยังดีอยู่ เราไปล้างแล้วเราก็ตากแดดไว้จนแห้ง วันนี้เรามายกเก้าอี้ออก และเราก็จะเอา rubber sheet ที่อยู่ใต้เก้าอี้ออกด้วยเช่นกัน จะทำความสะอาดกันหลังจากตั้งแต่คุณลุงซื้อมา ไม่เคยได้ทำความสะอาดเลย วันนี้เป็นโอกาสดีค่ะ เมื่อเราจะแปลงโฉม เราก็ควรจะแปลงให้หมดทั้งคัน ว่าเราควรจะต้องทำอะไรกันบ้าง คุณลุงก็ขับรถย้ายไปหลังบ้านที่อยู่ใต้ต้นไม้เพราะหน้าบ้านค่อนข้างจะร้อน เมื่อเราล้างและขัดพื้นเป็นอย่างดี คุณลุงก็เอาโฟมมาฉีดเพื่อป้องกันรอยที่เป็นจุดโบจุดโหว เพื่อไม่ให้มีเสียงดังขึ้นมารบกวน และให้แน่ใจว่าทุกจุดเราปิดอัดจนเรียบร้อย จากนั้นก็เอาฟอยล์ที่ซื้อมาเป็นฟอยล์ที่มีชั้นในหรือเรียกว่า ventilation ปิดเข้าไปค่ะชั้นแรกก่อน คงจะปิดไม่ต่ำกว่า3ชั้นแหละ คุณลุงบอกว่าการทำให้หลายๆชั้นการใส่ ventilation จะทำให้ 1 รบกวนเสียง 2 เมื่ออากาศร้อนข้างในรถก็จะไม่ร้อนมาก เมื่ออากาศหนาวข้างในรถก็จะไม่หนาวมาก นั่นแหละคือคุณลักษณะของรถ camper เราปิดใส่ตัว ventilation ทั้งด้านข้างและด้านบนหลังคา หลังจากใส่ฟอยล์ ventilation ชั้นแรกลงไปแล้ว เราก็ใช้โฟมที่ติดฟอยล์แปะลงไปอีกชั้นหนึ่ง นี่แค่2ชั้นนะ ทำทั้งด้านข้างและด้านหลังคา เดี๋ยวเราจะมีการทำ partition หรือใช้ไม้ปิดเป็นด้านสุดท้าย ก็3ชั้นนั่นแหละ 3ชั้นเนี่ย ถ้ามันยังร้อนอบอ้าวหรือมันยังหนาวสะใจคงไม่ใช่แน่แล้ว เพราะในหน้าหนาวเราจะได้อยู่ในรถด้วยความอบอุ่น ส่วนในหน้าร้อนถ้าเราจะไปเที่ยวกัน เราก็จะได้ไม่ร้อนจนอบอ้าวเกินไป รถของเราค่อยๆเป็นรูปเป็นร่างของ camper คุณลุงตั้งใจว่าคุณลุงจะทำเองทุกอย่าง โดยอาศัยดูจากฝีมือของคนอื่น แล้วก็มาออกแบบของตัวเองด้วย เช้าวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะทำงานนี้กันต่อ เพราะช่วงนี้เราไม่ได้ทำงานแล้ว เราก็จะใช้เวลากับการทำในสิ่งที่เราต้องการ ลมแรงมาก และอากาศก็หนาวเย็น สัญญาณของฤดูใบไม้ร่วง ซึ่งฤดูใบไม้ร่วงที่นี่เป็นการส่งสัญญาณฤดูหนาว แต่ยังไม่มีหิมะ เดี๋ยวหากพ้นฤดูใบไม้ร่วงเมื่อไหร่ ก็จะเริ่มมีหิมะขึ้นมาบางวัน ดูลมบนยอดเมเปิลสิ พัดกัน ต้นไม้รู่ไปรู่มา พออากาศเริ่มเย็นแบบนี้ท้องฟ้าก็จะสดสวยอย่าบอกใครเชียว แล้วงานในวันนี้ของเราก็คือการปูพื้นไม้ การปูพื้นไม้ รวมกับ rubber sheet ที่อยู่ด้านล่าง ก็เรียกว่าหนาพอสมควรแล้วแหละ เดี๋ยวเราอาจจะหาพรมมาปูไว้อีก เพื่อหน้าหนาวจะได้ไม่หนาว และเราสามารถอาศัยอยู่ในรถได้อย่างอบอุ่น เราคิดการนี้เพราะเราสูงวัยและเราไม่ได้ทำงานแล้ว ยังพอมีแรงที่จะไปเที่ยวไหนๆกันบ้าง มันคงจะใช้เวลาเหลืออีกไม่กี่ปีหรอก เราควรจะใช้เวลาที่เหลือให้มีความสุขอย่างที่เราต้องการ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยที่แวะเข้ามาชมการใช้ชีวิตของเราสองตายายในชนบทของสหรัฐอเมริกาสำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีทุกท่าน แล้วเรามาตามดูกันใหม่ว่า ก่อนที่จะเป็นรถ camper ดีๆ มันเป็นอย่างไรกันบ้าง